อ้าวสวัสดีครับ ผม Nine Z TV กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ มันนี่คือ หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า นะครับ V หนึ่ง V หนึ่งจุดหนึ่งจุดศูนย์จุดเก้า ครับ ก็มาเลือกตัวกันแป๊บนะครับ วันนี้จะมารีวิวเรือเนาะ สร้างเรือ เรือไว้ นานานา นานานาตั้งเองนะเนี่ยอันเนี้ย โอเค มาดูเรื่องของเรากัน <laughs> หน้าไม่ค่อยยาวมากนะ จะสั้นนิดนึง โอ้ มึง มึง อยากตายปะ อยากตายไหม ดูเตียง ดูเตียงโห หลากสีเลยครับแม่ขา ไหนวะ เฮ้ย โต๊ะ enchant ไปไหน เอาละครับ ตอนนี้ครับ หาโต๊ะ enchant ไม่เจอครับ ของเยอะเกินครับ What the fuck อ้าว อ้าวเนี่ยเจอแล้ว อาวุธ ว่าที่ มี Ender Eye Ender Eye Ender Pearl ครับ แต่ผมตอนนี้ผมจะเอา จะเอาธนู ธนูอยู่ไหนครับ ธนูครับ โอเคครับ ไปครับ ขอความสว่างเพิ่มหน่อยครับ อ๋อ โอเค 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 เอา หนึ่งที เอาสองทีตัดเรียบ นี่ดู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  มันแง่ปะโถมังกรซะด้วย นี่ เดี๋ยวดูข้างบนดูข้างหลังกัน วนแป๊บ วนแป๊บ เป็นเรือไม้ที่สร้างเองครับ วันหน้าจะสอนสร้างเนาะ เก็บอันนี้แป๊บ โอ้แม่งไม่สว่างเลยว่ะ ไฟนั่นแหละแม่งโคตรสว่างอะเออ อันนี้จะสว่างกว่าซะอีกอ่ะ แม่งก็ไม่ได้แตกต่างหาอะไรกันเลย อ้าว ตายแล้วเหรอ ไป มาดูข้างในกัน ว้าว นี่เป็น ของ เออโอ ฉันยังทำไม่เสร็จนี่ ขออภัยนะครับ ปื้ม โอเค นี่คือโต๊ะกินข้าวนะครับ โต๊ะรับประทานอาหาร มีทั้งหมด แปดที่นั่งนะครับ นี่คือที่นอนครับ ห้องนอนครับ อย่างโล่งอะ แต่ทั้งหมด สิบเตียงพอดีครับ สมมุติเรานอนเนี่ย นอนเปล่า แม่งจะกดเล่นกลายเป็นกดจริงแล้ว ฮู้ นี่ อุ้ยเด้งด้วย นี่ เราจะมีแผ่นอันนี้ไว้รองครับ เออ เอาไปชั้นเก็บของไหม อ่า ขอสร้างใหม่เป็นชั้นเก็บของครับ มันจะไม่สูงไปเลยเนี่ย อุ้ย มาเป็นละ ประมาณสามชั้น โอเค ประตูใช้ไม่ได้ ใครพังประตูวะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มาอีกพักเดียวนะ
ครับต่อกันเลยนะครับ ถ้ามีเสียงแปลกๆก็ออกไปด้วยนะครับ ออกไปนอกเรือกัน โอ้ เออ ลืมบอกไป ในนี้สามารถลงไปได้ด้วย โอ้ ลงไปสิครับ นั่นนะผมคิดว่า ข้างบนนี่ทำอะไรกันเลี้ยงม้านะ ขอจัดตัวหนึ่ง เป็นเพชรเลยกัน เพชรก็ทองสองตัว ไข่ไข่ม้า เฮ้ยจำไม่ได้ว่าไข่ม้าฟองนะ นี่บอก โอ ลีเช เชดอ้าว เสียลูกฟรีใช่ ไข่ดำนี่อะไรโอ้โห กูไม่น่าเอามาเลย กูไม่น่าเอามาเลย รำคาญว่ะตัวเนี้ย อืม รู้เลยฟองไหน นั่นไง นี่มันมา เออมันก็มาไง เฮ้ยลืมเชือก โอลิเจตเอาเชือกก่อนได้ไหม ให้มันขึ้นหัวใจนะ โอเค เอาเข้าไป อุ้ยไม่เอาเอาสีทอง นี่ เยี่ยมยอดเยี่ยมยอด น่ามันเงี้ยล่าอย่างเท่อะอโดอโด บอกแล้วมาคนเรา อ้าวแล้วมันอยู่ไหนวะ นอนนอนนอน นอ โอ้ยอย่าออกมาอย่าออก มายกหน้ารถมอไซค์อะ เฮ้ย เชือก มันมาน้ำตา จะฆ่าพวกมึงทิ้งอ้าว กากว่ะ นี่มันไข่ลา ไข่ลา ตัวลูกอึดว่ะ ตัวหนึ่ง ฆ่ามันเถอะตัวที่ดีๆ อยากได้ตัวสีขาว เอ้ยนี่ไง สีเหลือง โหเป็นไง เฮ้ยตัวที่นี้ ยิงตูดม้า มายกหน้าเลยพ่อคุณ เอามือลั่น โอเค เฮ้ย เฮ้ย กูให้ไป เอ้า เออขวางกูแล้วมันตบหัวแตก อ๋อไปตกปลาเอานี่ เอา ไปตกปลา ไม่ใช่ ไปตกแครอทไม่ใช่หรอ เอาไปตกปลา ขอเป็นหมูได้ไหม มันน่าจะไม่ใช่เนาะ มันน่าเป็นแครอทแทน เฮ้ยแครอทได้ปะวะ แครอทก็ไม่ได้ดิ เอาเล็กเชดเอาเอาเอาตัวแม่เลยครับ ไอหมู เออ เดี๋ยว ลุงนี้กูเล่นบานจี้จำเนี่ย สวัสดีสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ผมด้วยนะครับ ก็นี่คือเรื่องผมต้องเห็นตอนกลางคืนสวยมาก ครับบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ อัด